ได้ถวายเลยใช่ไหมนี่พวงพวงมาลัยที่ลูกบุญ และแม่ได้เอามาถวายน้องยิ้ม ค่ะ นะคะ เชิญค่ะ นี่คือส่วนแห่งอาหารที่ได้ร่วมกันถวายเพื่อบูชาแด่พระพุทธเจ้าค่ะ ค่ะ ขอเราทั้งหลายได้มีส่วนแห่งการบูชา อันเป็นอามิสบูชา เพื่อเกื้อกูลต่อการปฏิบัติบูชาค่ะ ก็ขอเราทั้งหลายจงมีส่วนทั้งหมดเหล่านี้นะคะ อันเป็นพิธีการของที่นี่ค่ะ นี้พระอาจารย์ใหญ่ค่ะ ที่เรานั้น ได้เคารพเนื่องจากว่าท่านมีการศึกษาและปฏิบัติมาเป็นอย่างดีในคัมภีร์ ของพระไตรปิฎกปฏิสัมภิทาและ อื่นๆมากมายค่ะ ที่ได้ศึกษามา เพื่อการออกจากวัฏภัยค่ะ นี้เป็นส่วนอาหารที่ อุบาสกอุบาสิการ่วมทำมาถวายบูชาไว้ในพระรัตนตรัยค่ะ คือพระพุทธเจ้าแม้จะเป็นอามิสบูชาแต่เจตนานั้นมีความชัดเจนค่ะ เพื่อพระนิพพาน โดยส่วนเดียวค่ะ เพราะทุกคนในที่นี้ได้มีการศึกษาเป็นอย่างดีค่ะ จึงได้ตั้งเป้าหมายในการถวายแม้อามิสบูชา เพื่อปฏิบัติบูชา เพื่อพระนิพพานค่ะ ค่ะ ขอเราทั้งหลายจงมีส่วนแห่งมหากุศลทั้งสิ้นนี้โดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ สาธุ สาธุ